เด็กมันบานแต่ได้ใจไม่เคยล้ม
ประเด็นคือ
เสียหลัก ด้วยทั้งน้องคงฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอตาย
น้องๆมาบุกนะครับผม
นั่งแท็กซี่ฟรี
ตะกล้อง
ไลฟ์ในเพจเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
จัดไปเดี๋ยวผมช่วยแชร์
ใช่ไป
นั้นอยากตาย
เมื่อน้องๆภาคใต้นะครับมาบุกรถแห่
เพจอะไรพี่ใส่รถแห่
ใช่เพจไทยรถแห่ ขอบคุณน้องฟุกนะครับน้องฟุก
แล้วใครเป็นเจ้าของรถพี่เหรอ
ใช่
เออ
ใช่
เดี๋ยวแป๊กนี่เจ้าของรถ
มันเนี่ย
มึงรู้
ไหนนะ
มึงรู้
นี่นะ ไหนนะไหนนะ
มึงรู้
ผู้จัดการเลยนี่
พี่ยัง
จัดตรงนี้
พี่กี่ปีแล้ว
ยี่ยี่ยี่สิบสอง
เออ เอาจริงผมนึกว่าพี่เป็นเป็นเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งเมื่อวานนะ
ไม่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 
เจ้าของทุกอย่างเลยเนี่ย
<laughs>
ใจไม่ดี
เจ้าของทุกอย่างเลย
จริงเหรอพี่
เจ จริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะนี่
เออ
เอา
งงเลยเนี่ย
<laughs>
ทีแรกนึกว่านึกว่ามีผู้จัดการในที่ที่ว่าอยู่ข้างล่างมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
นี่ไงคนนี้ทำ
กี่
ไม่ไม่ไม่พี่มีคน พี่พี่ฝากได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
อ๋อได้ครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีไอ้เต้าฟุก นี่ครับทุกคนผมมาบุกไทยรถแห่ครับ คือผมจะบอกอะไรทุกคนนะปกติทุกคนเห็นรถไทยรถแห่เห็นด้านข้างใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูหลังคาเอา นี่ หลังคา <laughs> ดู สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนครับให้ดูหลังคาเออผมยังบางทีผมก็เสียวนะ เสียวอะไรถามว่าเสียวอะไรเนี่ยมันไม่มีที่กั้นเห็นไหมในที่ผมยืนอยู่อ่ะ อุ้ยแต่รถสบายมากทุกคนสบายจริงๆครับนี่มีแผ่นซับเสียงอะไรเรียบร้อยเลย อ่ะ ตีฝ้าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นบ้านเลยอ่ะง่ายๆอ่ะ โอ้สบายจริง นี่ผมเพิ่งมีโอกาสได้มานั่งรถของไทยรถแห่นะครับ สุดยอดสุดยอดมากๆ รักเต้าฟุกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับทุกคน F สวัสดี เอฟ ซี พี่โชคไทยรถแห่นะครับรักพี่โชคแล้วก็ต้องรักน้องฟุกด้วยนะครับรักน้องฟุกก็ได้ไม่ต้องรักน้องฟุกคนเดียวรักเบสรักแป๊กด้วยครับนี่มาดูมาโชว์โชว์ในกล้องหน่อยเขาไลฟ์สดในเพจ สวัสดีครับฝากฝากเด็กใต้ด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ของพี่โชคด้วยนะครับ
สวดครับ
หล่อจังน้องฟุกขอบคุณครับ นี่ครับ ไทยรถแห่ครับตอนนี้
อ่ะ
อันนี้ผมผมก็จ้างมานะครับพอดีผมเจ้าของรถช่วงนี้ก็
นี่ครับพอดี
ผมฝากรถด้วยนะพี่
ครับครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้
ผมก็ ได้ได้ครับพี่ป๊อป
ผมดูแลให้
รถผมช่วงนี้ยางก็รั่วไม่ค่อยไม่รู้อะไรเช็คเช็คให้ด้วย <laughs> หัวเราะได้หัวเราะได้อร่อยมาก <laughs> ชอบเสียงหัวเราะมากครับ ทุกคนเห็นหน้า
เมื่อคืนก็เฮฮา
หน้าตาหล่อเหลาแบบเด็กๆอย่างนี้เนี่ยเจ้าของรถนะครับคนนี้ ผมยังตกใจเลยแบบพี่ใครเจ้าของรถก็พี่นี่แหละผมยังไม่อยากเชื่อเลยเจ้าของรถ
ตอนนี้มอบมอบให้น้องน้องฟุกเลยครับเอาเอาไปลงไปภาคใต้
นี่ใช่ใช่ผมก็ดูแลต่อนะต่อไปนี้คือใครรับงานก็คือติดต่อผมเลยนะครับไทยรถแห่ฟุกไทยรถแห่ครับตอนนี้
ฟุกไทยรถแห่
ไทยรถแห่ครับ
เบนซ์ไทยรถแห่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ถือให้
โอเคครับ
ไปจะไปอีกดิ มันยากไหมครับคุณนี่
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับผม อย่าลืมซื้อบัตรกันนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรเข้ามาดูนะครับผม
อย่าลืมนะฮะต้องรีบรีบซื้อนะครับเพราะว่าเราเริ่มหนึ่งทุ่มนะครับเลิกสองทุ่มครึ่งนะครับ
ไม่ต้องจัดครับแบบนี้
แล้วตัวเองนี่
พิธีกรครับผมขึ้นช็อตแรกแล้วก็ตายแล้วก็จบเลยครับ
<laughs>
สองสามชั่วโมงครับออกจากเดียว
โคตรเก่ง
ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
คนที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวร้านนี้ชื่ออะไรนะพี่
ร้านมาใหม่
เอามาฮะ
เมาไม้เมาไม้เดี๋ยวเจอกับพิธีกรเต็มวงครับ
จะยึด อ่าจัดไป
เจ้างานเจ้างานอยู่ไหนไม่รู้
จะ <laughs> หางานก่อน
เจ้าร้านอยู่ไหนไม่รู้พวกพิธีกรเต็มวงครับเจอกันแน่นอนร้านเมาไม้หนึ่งธันวา
เอาหน้าล้าง
หนึ่งธันวา <laughs> พูดวันเองด้วยล่าสุด
โทษทีครับโทษทีครับ เหมือนจะมุดไปไปอีกโลกหนึ่งอะ
น้องฟุกพูดเก่งมากเลยน้องน้องเบสน้องแป๊กเหมือนกันครับ
นี่ครับทุกคน
มืออาชีพมาก ได้ feel ได้ feel อะชอบชอบเอาเอากลับภาคใต้ไหม
อันนี้ก็
เอากลับภาคใต้ไหม
เอากลับบ้านได้ป่ะพี่
ได้งานบวชนี่งานบวชสามคนเนี่ย
ประมูลอะไรครับ น็อตตัวละสามสิบห้าบาทแกะเลยครับแกะแกะได้เลย
หนึ่งสอง
อย่าลืมครับซื้อบัตรนะครับผม ซื้อบัตรไลฟ์สดนะครับ
รู้ครับผมเดี๋ยวขยับมานิดนึงจะได้เห็นไทยรถแห่เต็มๆ
โอเคครับ
ขยับขยับมาทางมาทางนี้ครับ
โอเคครับต้นครับ
<laughs>
โอเคครับดีครับตัวหนึ่งสอง
ต้นถ่ายโทรศัพท์ ถ่ายเอาลง TikTok กันนี้ ลงลงเลย
จะถ่ายกับหัวรถได้ไหมตรงนี้ครับ
เออ
สเกิร์ตครับสเกิร์ตสเกิร์ตไม่แพงครับ
สเก อะไร
ประมูลได้เลยพี่
ละล่าสุดขายแล้ว
เปิดเปิดบิดบิดละห้าร้อยครับ
รอรอรอ
ล้อล้อล้อยังไม่ขายยางมันยังดีอยู่
ก็รอก็รอก็รอ
รออยู่ครับ
หนึ่งสอง ใครอยู่ข้างบน
เสียมเสียม
ดีครับ
ไม่เซ็น
ได้อยู่ได้อยู่โอเคหนึ่งสองกดไลค์ได้ไหมครับ มีท่าพิเศษไหมพี่เอาเลยเต็มที่
เฮ้ยได้อะ
เร็วหนึ่งสองมา
ตอนนี้ก่อนตอนนี้ครับ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนส์แป๊บเดี๋ยว
เฮ้
เร็วพี่เดี๋ยวหนอนมันเข้า
โอ้ยพี่แตกแล้ว
พี่เร็วอย่าอย่า
น้องก็ถาม
ไฟใช้ได้ไหมไฟ พอดีไหม
นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเรามาไลฟ์สดกลุ่มปิดกันนะครับผม
โอเคสวยครับผม
วันนี้เราบัด <laughs> เอ้ยไม่ใช่เรามาไลฟ์กลุ่มปิดนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปจะไปซ้อมกันแล้วนะครับ
ครับ
เป็นไงชอบไหมชอบไหมงานบวชงานบวชว่าไงงานบวชเบสว่าไง
มีมีพี่เปิดไฟให้ดูได้ไหมอยากมีไฟอะไรบ้างไหม
ได้ได้ เปิดเปิดไฟหน่อยได้ไหม
ผมอยากเห็นไฟมากเลยไม่เคยเห็นของจริงแบบ
แต่ว่าไฟมันก็ไม่ได้เปิดอะไรมากมีแค่นี้
มีอ๋อมีมีข้างหน้าอะไรไม่ไม่มีใช่ไหม
เปิดไฟข้างบนนะ เปิดไฟไง
เขายืนหน้ารถสักภาพเลย
ถอดยืมหน้ารถสาม <laughs>
ยืนยืน ยืนยืนหน้ารถนะครับ
พี่หนึ่งเหรอพี่ พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะ
คะ พี่หนึ่งคุยกับใครอะเจ้าของร้านอะ
อ๋อเหรอเขาเรียกว่าจะให้แกปักหมุดให้ในนี้
เหมือนเดิม
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวพี่เดินไปบอกให้
ได้ได้บอกว่าให้แกปักหมุดให้นะ
เอาเอา
มาครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอันนี้แค่มาถ่ายรูปให้ดูน้ำจิ้มนะอันนี้แค่เป็น
หนึ่งสอง
ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำ
หนึ่งสอง
นานๆได้มาเจอนะครับผม
อ๋อถ้าแบบอ๋อมันอย่างนี้ได้ไหมครับ
<laughs>
โอเคครับหนึ่งสอง ลูกครับหนึ่ง
พี่ช้างเอ้ยพี่พี่เจมบอก
โอเคครับ
หมดเลย
เอาไปเรื่อย เรียบร้อย
คือไม่รู้จะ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 โพสท่าไหนนะ
เรียบร้อยครับผม ไปไปซ้อมกันไหม ไปซ้อมชอบอยากดูอยากดูเปิดประตูให้น้อง น้าเสียมน้าเสียมกุญแจรถ น้องอยากดู
แกกุญแจ
เป็นไงดูอันนี้
มีแอร์ด้วยพี่ข้างบนอ่ะ
ไม่มีมีห้องนี้ห้องนี้มีแอร์ห้องนี้มีแอร์ข้างในอันนี้จะเป็นห้อง
โอ้ยพวกเลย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 ตู้ลำโพงนี่
mix เป็นห้องอะไรเสียง
ตู้ลำโพง
ลำโพงอันนี้ตู้ลำโพง
ปุ๊บ ว่าเรียกพี่หรือเปล่า
ไปแล้ว
ลำโพง
ครับพี่พี่พี่ปักหมุดให้ผมหน่อย
อ๋อพี่รถรถรถผมเองต่อนี้ติดต่องานผม
ไหลสด
ใช่
ฟุกไทยรถแห่เหรอ
ใช่
ผู้จัดการครับมีลูกน้องอีกที
ไม่มีคนแย่งตำแหน่งแล้วไทยรถแห่เมื่อคืนนี้เขาแย่งเรียบร้อยแล้วเขา
ใครใครใคร
ใช่
จะเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
ใช่
ใครครับ
เบสไทยรถแห่
เอ้ยเวียดได้เลย
ไม่นี่ไอ้ลูกเขยไงลูกเขยได้
โอเค
งานบวชไปวันไหนนะงานบวช
เออรถข้าง
เอารถแห่ลงไปวันไหนนะงานบวช ปีหน้า
ลกหน่อยลก
โอ้ยอย่าอย่าอย่าพี่หน้าดิ อย่าอย่าบอก
สูงไหมสูงไหม ล่าสุดขับเองแล้วครับ สนใจขับกลับภาคใต้ไหมครับ
เคยขึ้นรถสิบล้อแล้วเนี่ย
ใช่มันประมาณสิบล้อนั่นแหละ
โอ้
ได้ได้ขึ้นไปเลย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เคยขึ้นรถ
ใช่ แล้วอยู่ประมาณนี่แหละตรงนี้เลยพี่
มันจะมีที่นั่งเดินเข้าไปดูก่อน
ครับ
รอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งปิดนะ
ชอบไหม ครับ
คือแบบ
เป็นไงชอบไหม ถ้าโอ้โหโคตรดังไม่ไม่ได้ไม่ได้มัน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 ดังอ่ะ
ไอ้ผมผมว่าคนผมว่าคนขับรถอะน่าจะปวดหัวอะไรเวลาขี่รถอะ
มัน ใช่ ฉันอ๋อ
พาราเซตามอลพร้อม ผมว่าอาการก็แบบ
ไม่ใช่ครับเขาเขาไม่มีตังค์จ่ายงวดรถครับผม
เครื่องเสียงมันแน่นไง
เขาเลยต้องกินยาพารา
เฮ้ยเครียดเครียด
เชียว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปซับ
เอาจะซาวเข้าไปดิ เอา เข้าไปดิ เออ พี่นึกว่าเสร็จหมดแล้วของนายอ่ะ
ไปไปไป
ลงไปซาวไป
โหแล้วแบบฟุก
ไป
อ่า
แล้วแบบฟุกร้องผิดอย่างนั้น
ห้าโมงครึ่งจบนะ ฮะ ยังอ้าว เออเดี๋ยวซาวจริงเลยเดี๋ยวพี่ไลฟ์ไป
ไป
ไปเจอที่เพจครับเจอที่เพจ
เจอกันที่เบสนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับมาฝากร้านหน่อย
เฮ้ยเจ้าของร้านบอกผมแล้วพี่ พิธีกรลงร้าน
ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับอย่าลืมเข้ามาซื้อบัตรไลฟ์สดนะครับผม แล้วเจอกันนะครับใน ไลฟ์ สวัสดีครับผม